วันนี้เนาะ
รู้จัก
เออ
นั่นละฮะดินนะ
มาช่องเราน้องก็ข้าวครับ
ตอนนั้นเป็นฉี่ค่อยๆตอนนี้น่ะน้ำท่วมอยู่บนเป็นทุ่ง
มันคือได้ละมันเฉลี่ย บอกว่านั่นเอาคือเนาะ
ฮะ
พอหมด พอกำบอกเอาคือเนาะ
ไม่เหรอ
แต่มอกเอาเออ
บอก เอาคือตั้งมาหลาย
เออมันไปงานตลอดเลย
เป็นเมนอันได้ละมันน่ะปลูกบนลงนะก็ได้หลายเนาะเขามันสูงได้ของไม่ตุก เดี๋ยวกขอสูงทั้งผีนะ
เออ
ทางนี้น่ะมีสูงทางนี้น่ะสูง น้ำท่วมของตูเบิร์กก็ไม่ท่วม
เออ
อันน่ะ
ทำมกละเออน่ะทำไปซอยจนเหลวอะไรถูกละ
เขาว่าไหวนี่
ทำอาจารย์แล้วไหวไม่ไหวก็เอามา
มาไหวมันโผล่ น้ำมันมันตาย
แต่บางตรงว่ามันก็เอาบักน้อยมันก็ปั้นละมัน เอาน้ำก็ลดให้ มันก็บิดตับบิดตับ เหงาในนี้ชิมันก็ปิดแต่นอนอยู่ด้วย เนาะดิเนาะ
เออ
พอละนอนดอกวันนี้ครับแดดก็แดดก็
แดดจะตายนู่น
เนี่ยหัวร้อนเหรอ
แดดจะตายเนาะนี่เมื่อวานมือชื่อ
จะไม่มองอยู่เลย
ว่ามึงชื่อมันก็ใช่ที่ วันเลย
ว่านี้มันก็ผีมือหามือชื่นนะ
มันยังโง่สบายของมือเนาะ วัด สบายเลยเป็นมือเลยโง่
ห้าสี่ ครับ
พอที
ที่ครับ นะครับคนครับ เอ๊ะ แบบ อ่า
พาที่คุยพาขุน
ไอชี้ข้าวสิครับเห็นไหมครับนี่ครับ อาเบดครับผมโคข้าวสิครับสี่คนครับ นะครับคนข้าวสิครับ นี่พริก โอ้โห แพรวครับ ครับเห็นไหมครับ อะไรก็ชุดข้าวสิครับ ไอ้ห้าสี่ครับคนครับ ไปที่ โอ้โหเอาเลยครับหินครับคนครับ ครับ ครับ พริก โอ้โหอ่าเอาพริกไปแกงครับหินครับพริก โอ้โห ดูครับหินครับดู แมงลักครับนะครับ ตะไคร้นะครับ โอ้หอม แพรที่ ขาไก่ครับสิครับ นะครับ ขาไอ้หายอย่างครับสิครับ นี่ครับ กระเทียมครับสิครับกระเทียมนี่ครับนี่ครับ กินไอ้ไอ้กินกับก้อยครับสิ ครับนี่ครับกินก้อยครับ ครับ นี่ครับสิครับ อืม อืม ผักหวานโอ้โหผักหวานเป็นไงครับ
ผักคะนี่
คนครับ เอาอมครับนี่ครับ ผักหวานครับ นี่ครับแต่กินนี่ตอนนี้ครับนี่ครับ กินนี่นิดเอาเอาผักหวานเอาในตู้เย็น
<laughs>
เออเออได้กินนะครับแกงผักหวานที่เอาแห้ง
ทำเยอะ ทำเยอะเว้ย
อ๋อเอาเอาในตู้เอาเอาในตู้เย็นเหรอ
นี่แล้วยังไว้เงาห้องนี้
ครับ
เงาห้องนี้
ครับ
ไม่ใช่กระถมนี่นะ
อืม
แม่ผมทำถุงกระท่อมเลย
แค่นี้ครับสิครับ ครับ
เก็บแล้ววันนี้
อืม
ไม่ใช่
ไปครับ ไปที่นั่นครับ
นี่ก่อนผักคะ
ครับ
โอ้ มาคุยดิน
โอ้โหเนี่ยเออเอาทำครับ
เนี่ยมันผักหวานนี่ไม่ใช่
ท่านที่เห็นงานคาที่ครับ เออคนดินคาที่ครับ ครับเออคนดินที่ลอยคาที่ครับ คนนี้ครับ ครับ ครับ อม อม แองไข่ไอพันแองพันยา ไข่บานเอาไว้ค่าสิครับ ทอดไข่กินกับมะกอ กับมะกอค่าสิครับ ครับชีนครับวันครับ ดูครับ
แพงก็โดนนก
ครับ
นี่นกผักหวานดู
ควร แน่แน่คนดินครับอันอัน อันแห้งครับนี่นะครับนะครับ
แห้งเนาะผักหวานมันก็ ถ้าหน้าฝนแล้วเขาจะอิดอย่างนี้ ผักหวาน
คนดิน
เอาดินจ้อนเข้าหน้าฝนนะ ดินมันก็แห้งนะ ดินมันก็แห้งนะ โอเคค่ะ
ก็ไอ้คือ ไอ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 อันเดอร์คน
ไปเถอะเนาะ
ไอชนยาง
นี่แหละไปเบิ่งกระปุกอะไรยังปัดเลยเนาะมืดฝนยังมีที่ปูดถูกกันยานปีก เก็บเธอเอาเธอใส่แคมทางเลยเนาะเนาะเนาะ ไปเบิ่งมันปีกมันมีปีกก็เก็บไว้
นี่ครับคนครับ โอ้ยไอเช็คตัวเลยไอ้คนชินะครับทีเดียวครับบ๊ายบายครับครับ.